สวัสดีครับทุกทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม ก็วันที่สิบหกมีนาคม หกหกนะครับผมเลขออกนะครับนี่ครับเลยครับศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม เจ็ด สามทั้งนั้นทั้งหมดเลยนะครับผมแหม ก่อนที่มาพบแนวทาง ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกนะครับก็มาดูผลออกรางวัลก่อนนะครับผม นี่ครับ ใบตรวจสลากวันที่หนึ่งนะครับผมเลขแนวทางวิ่งของวันที่สิบหกนะครับนี่ครับ โอ้ย อันนี้นะครับเลขวิ่งเข้าเจ็ดนะครับผมของเลขนี้วันนี้เข้านะครับ แล้วก็นี่ครับ เข้าตรงนี้ครับเลขกลับครับนี่ครับ ถือโอเคนะครับนี่อันนี้เข้าครับผม เข้าแหมโอ้ นี่นะครับ ส่วนชุด สองตัวนะครับผม อันนี้ไม่เข้านะครับอันนี้ไม่เข้าไม่เข้าอีกแล้ว อันนี้ถือว่าผิดนะครับ อันนี้ไม่เข้านะครับผม ส่วน เลขวิ่งสองวิ่งนะครับผมที่ผมทำไว้อันนี้ เข้านะครับ นี่ครับเข้าเลขชนครับผม เข้าเจ็ดนะครับ นี่ครับ เข้านะครับ ถือว่าถูกครับ แต่ว่ามันเยอะนะครับให้ทุกท่านพิจารณาเองนะครับผม ผมก็ทำได้แค่นี้แหละครับ เอาละครับ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวนี้เข้า มันเข้าคู่โต๊ดนะครับนี่ครับ ถือผิดนะครับเข้าสองตัวเอง กดก่อนแล้วเข้าคู่โต๊ดเหมือนกันครับผม ก็ดูผ่านไปนะครับผม ดูความบันเทิงนะครับ อ่า เอาก่อน อ่าครับส่วนแนวทางของที่หนึ่งมีนานะครับผมเออหนึ่งไม่ใช่ครับหนึ่งเมษานี่ครับข้างหลังนี่ก็นี่ครับวิ่งสองกับสี่นะครับงวดนี้ของแม่เบี้ยนะครับนี่ครับวิ่งสองกับสี่ ที่เหลือนี่แหละครับ ให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยเนี่ย เข้าบ่อยนะครับของเนี่ยผลสลากตัวนะครับเนี่ย ก็ท่านดูเอานะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับ พิจารณานะครับผม นี่ครับสองตัวเมของเดือนเมษานะครับผม หนึ่งเมษานะครับนี่นะครับ ชุดนี้ดูมันผ่านไปนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับผมผมจด เอ่อทำมาเพื่อแบบเป็นเทียบเคียงเป็นสถิติสถิตินะครับเป็นข้อมูลเฉยๆนะครับ ไม่ใช่งวดนี้ไอ้ชุดนี้มันไม่เข้าหรอกครับผมนานเข้าทีหนึ่งครับ ส่วนสองตัวอีกชุดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ส่วนตัวชุดหนึ่งชุด หนึ่งเมษายนนะครับเนี่ย วันนี้วิ่งเรียกวิ่งชนเจ็ดกับหนึ่งครับผมเจ็ดไม่แก้ว งวดงวดงวด เมื่อผ่านมาก็เจ็ดครับ งวดนี้เจ็ดไหมหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมพิจารณาดูนะครับนี่ครับมีเจ็ดมีหนึ่งครับผม นี่นะครับ ชุดนี้เข้าบ่อยอยู่ครับก็เรียกมันเยอะครับให้ท่านพิจารณาดูนะครับผมตัวไหนชอบตัวไหนก็ เลือกเอาตาม ความชอบนะครับ ส่วนผมนะครับ นี่ครับ ผมซื้อแอปเป๋าตังค์นะครับผมเนี่ยผมซื้อนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่แหละครับ นี่นะครับ ผมซื้อแล้วครับผมก็ซื้อง่ายๆนะครับผมซื้อจับตัวชนเอาเลยง่ายๆดีครับ นี่นะครับผมซื้อแล้วแอปเป๋าตังค์นะครับ ครับส่วนสามตัวนะครับ สามตัวนั้นก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมเพราะว่ามันส่วนใหญ่เข้าไปครบสามสักทีครับมาสองตัว นี่นะครับ เนี่ย ประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับ นี่ครับ อย่างนี้เลยครับดูกันอย่างนี้เลยนี่เห็น เห็นนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็งวดหนึ่งเมษายน หกหกก็มีแค่นี้แหละครับผม ฝากพิจารณาด้วยนะครับก็ชอบตัวไหนเลือกเอานะครับผมเผื่อท่านชอบท่าน ดูก็ครับส่วนผมก็ซื้อแล้วครับที่ผมให้ดูนี่นะครับ ผมซื้อแล้วทำเองซื้อเองครับ ผม ทำมาเพื่อเลือกซื้อเองนะครับผมไม่ได้มี ผมแอบแฝงแอบขายแอบไม่มีเลยครับผม ทำซื้อเองซื้อเองเนี่ยนี่ครับผม นี่แหละครับ <laughs> ส่วนสามตัวผมชอบตัวนี้ครับ สิ่งที่ชอบเพราะว่าเป็น เลขปฏิทินของหลวงปู่สวงนะครับ นี่เลยครับ และปล่อยที่หลวงปู่สวงนะครับผมเนี่ยครับ บาทตึกเจียเนี่ยนะครับนี่ครับ ของเดือนเนี่ยเปิดให้ดู นี่ครับ นี่ครับหนึ่งเมษาครับ เห็นไหมครับ พอเห็นเป็นเจ็ดแปดหกนะครับ นี่ครับของเดือน เมษายนครับผมผมเห็นเป็นเจ็ดแปดหก ทุกท่านเห็นเป็นเลขอะไรครับผม นี่นะครับ หกเจ็ดแปดเจ็ดหกนี่แหละครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ ปฏิทินหลวงปู่สวง อันนี้ก็เทียบชนในนี้แหละครับมีสี่มีศูนย์นี่ก็เนี่ยจับใส่ๆกันดูนะครับ นะครับ ไม่รบกวนเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะครับผม ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข เจริญในที่การงานค้าขายร่ำรวยนะครับผมไม่เจ็บไม่จนนะครับนะมีโชคโมมีชัยพุทธมีเงินตราทานมีชัยชนะยะมีเสีย อีเงินตามมามามาเฮงเฮงดังดังปังปังรวยๆกันทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่นะครับผม วันที่หนึ่งเมษายนไว้อ่อนครับผมก็มาเจอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ